โอเคอ่ะโอเคโอ้ยขอเทิร์นจัว ไลท์ครับจัว เปิด5 3 4 5ไม่เจอ โอ้โดน ชึบโอเคผ่านเลยครับผม
เริ่มจั่ว ไลท์เกตหนึ่งครับคิวเปิดเจ็ด หกเจ็ด หาเกรดสองหรือสูงกว่าที่ติดชื่อปริซึม ทั้งหมด ที่เหลือกลับเดลัสลับครับ ขอเกรดสามขึ้นมือ ซึ่งออก ไป อยากจะตัดอีกรอบเหลือเกิน <laughs> ความรู้สึกมันแปลกๆเอมิตอเต้ครับตัวมันสุดในว่าแล้วเฮียว่าแล้วโทษครับ
ครับผม
<laughs> นะขอคิดก่อน อันนี้11,000โอเคขอไว้นี่แทน
ครับผม
อ๋อเปิด5 3ไม่เจอ ก็ พอหลังแวน คนนี้ โอเค เริ่มตีเลย
ครับผม
11,000ครับ
11,000 5,000ครับ
ก็ ออกวิชิวด้วยผมลืมขอโทษด้วย
อ่าโอเค
ออกวิชิว ไม่ได้เล่นกันหลายวัน
5,000การ์ดครับ
ครับผม16แวนฮิตเท
อ่าฮิตทำไรครับ
เอาตัวนี้ครับจากในเด็กขึ้นมือแล้วก็รีไทตัวนี้
อ๋อ 20,000ครับ เป็น28
มิดเนาะ
มิดครับ
เอ็กดออข้างดอหนึ่ง 20
1แดมครับ
20 28โอเคจบเพลินจบเพลินนะ
ดีทิกเกอร์ โอเค เชิญจั่ว ไลท์ครับ บัตหนึ่ง พอเปิด5 3จั่วหนึ่ง สกิลเปิด5 3ครับ ชึบชึบชึบ4 5คุกวิน ชึบชึบ คุกวินขึ้นมือทิ้งเกียร์หนึ่ง ที่เป้าเอ่ยเดี๋ยวนะ ทิ้งคี ชึบชึบ ข้อไอตัวนี้บวก5,000 9,000แวนครับ
แต่ละข้างเท่าไหร่บ้าง
ข้างนี้ 8,000 ข้างนี้ 13
แวนปล่อย
ได้ครับ ไม่มีเกียร์2
เอ็กครับไม่มีเหมือนกัน
8,000 แวนครับ
ปล่อย ไม่มีอุ้ยสองใบละ
13,000 แวนครับ
35,000ครับ
ผ่านแล้วครับผม
เป็นโจทย์ ได้ครับเกรดสอง โคซ่าสกิลคาตบาหนึ่ง เปิดเจ็ด ได้หนึ่งครับเอาไปบาย บาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผม
เดี๋ยวนะขอเอาเปลี่ยนขึ้นมือดีกว่า
โอเค
เปลี่ยนเอาขึ้นมือดีกว่า ไปก็ทำอะไรตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนี่หว่า เลื่อนล่างครับออกครับเขาตบายรอบ เปิดเจ็ด เอ๊ ตรงนี้ได้บายครับเจ็ดสาม ขึ้น
โอเคครับผม
ได้บาย เอก หมื่นตีข้างเด็กครับ
ปล่อยเลยครับ
แวนครับพิทเทค
เข้าเลยครับผม
แปด เอ็กไม่มีทิกเกอร์ครับ
แต่ครับไม่มีเจฟฟี่
ดีไฮครับเปิดตัวเองขึ้นมือ13ครับตีแวน
หนึ่งแดมครับไม่มี
เอ็นครับ
เชิญจั่ว ไลคุกวินผมแอ็กเซล จั่วหนึ่ง พอไงดี ถอย คออัคเวล คอไปดีหมอก เจฟฟี่ ตัวหลังบวก 5,000 คอ2มากกว่า นะแป๊บนึงครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นใช้เทคคนนี้ครับบัสหนึ่งแล้วก็คอเกตหนึ่งออกมาแล้วก็โจทย์คืนหนึ่งใบ อันนี้ลงด้วยเอฟเฟกต์บวก 5,000 แล้วก็แบทเทิลเลยครับผม 14,000 แวนครับ
อินเตอร์เซ็ป 5,000 ครับหมดฮะ
ครับผม ตัวนี้เป็นอย่าเตะคนนี้เป็น19 19 29 29บวก3 32,000ครับ
เป็น
แวนอยู่ที่ข้างหลังบูธ15,000เป็น25,000ครับ
อันนี้ปล่อยครับ
ครับผม
ดออแวนครับดอหนึ่ง
สี่ขึ้นมือครับ25,000ครับผมหนึ่งเคาน์เตอร์บัส เปิดท็อป5ใบ ชิบชิบ พอเป็น วันเดอร์เอเซล คอดินเดนครับ ชิบชิบชิบ25ครับผมแต่ไม่รู้ว่าปล่อย
มือมีกี่ใบครับ
มือมี4ใบครับ อ๋อเดี๋ยวลืมสกิลวันเดอร์เอเซลลากมือหนึ่ง
ครับครับเชิญเลย
อ่ะลากอากูเวลลงมาครับแค่นี้ครับ
ตั้งเท่าไหร่บ้าง
ดินเดนอีกจะวอร์นิ่งเยอะไปละอ่ะเขาจะชาร์จก่อน ข้างนี้จะเป็นบูท10,000ข้างนี้เป็น19ครับส่วนตัวนี้จะเป็น24
แวนปล่อยครับ
ดินได้ครับดินเดน ไม่มี
เช็คครับที่ออแวน ยืน30,000
อันนี้ต้องสอยข้างนะ19,000
ที่เข้าคุณมีจะบอก
อันนี้ตีแล้วยัดดินเดนเข้าโซดีขึ้นมือครับไม่เข้าผ่านเลย
โอเค แวนครับแอนดอ
มือเป็น6ใบ
ไลท์ครับเวล ก็เป็น เช็คก่อน มือมี6ใบใช่ไหม
ครับผม
ก็ถูกครับ ให้ข้างนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับขอคิดก่อน
ครับ
มันมี12คือถ้าอย่างนี้ก็ได้อยู่ ให้ข้างนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็คอยสล็อตเต้ครับ ยูริสล็อตเต้ครับเปิดบนสุด อืม อืม วอคอครับ ลอตเต้ขึ้นหน้าครับแล้วก็ที่แวนครับ โอบาครับ
ครับผม
สักครู่นะ จะได้อะไรมา เอาไว้นี้บายครับ แล้วก็ ออครับ โอเค มันก็ battle เลยดีก็ได้นะเพราะวันนี้ก็บวกได้หนึ่งแล้ว มีสองใบแล้วใช้ได้โอเค งั้นก็เล่นเฟสเลยครับ
ครับผม
เอาอันนี้ตีก่อนครับ23,000สองคิก
2 3 15,000 10,000ครับ10 15,000
โอเค18ที่เดียว
18ที่เดียวหนึ่งแดมครับ รอพลังแวนจั่วครับ
แอนตี้สกิลคอตบาร์หนึ่ง ขึ้นมือคู่ครับ ทุเรียคอสองครับ
สอง
เดี๋ยวขอคิดก่อน
ครับผม
เอาไปอย่างนี้
โอเค Vanguard อยู่เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ บวกหมื่นแถวหน้า
หมื่นแถวหน้า
บวกหมื่นแถวหน้าแว่นเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ขอดันให้เสร็จก่อน
ครับผม โอเค
อันนี้ครับสกิลคอตบาร์หนึ่งครับเมื่อลงสนามเปิดเจ็ด หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบบายเอาไปนี้บายครับ มีแค่ใบเดียว โอเคตัดหนึ่งตัดสองครับโอเคแวนจะอยู่ที่18 28,000ครับตัวนี้บวกปีซึมแถวหน้าทั้งหมดเป็น 28 3ได้ครับ
28 3ได้ อันนี้20,000เป็น42,000 2 3 8 4 8นี่สองได้ อืม เวฟมีเท่าที่เห็นใช่ไหมครับหรือว่ามีโดดมาอีก
มีเท่านี้เลยครับเหลือที่
อ๋อ
เห็นอยู่สองเวฟ
ข้างๆเท่าไหร่มั่งครับ
23กับ20,000ครับ
23กับ20,000อ่ะใช้ skill van ครับหนึ่ง counter blast เปิด top ห้า
ครับผม
อ่าอันนี้มี shield หมื่น 50,000อันนี้เป็น32 47,000
อันนี้สองได้ครับ
47,000ต้องไป5,000 5,000ครับสามได้เข้า
เข้า เฟิร์สครับฮิวได้ครับ ฮิว พลังให้กับข้างครับ
ครับผม
ไอเคิลครับ เอิร์ธครับไม่มี ตีครับ33 2คิ
33 20,000ครับ เป็น42,000
เพิ่มมีกี่ใบครับ
มือเหลือสี่ครับ
จบเทิร์นครับ
โอเค เป็นจั่ว ไลท์ไม่ได้ก็คอกุยสองใบครับ กุยสองใบคอดินเดตหลังบวก5,000คอสอง อืม อันนี้20,000พอดีครับ
Intercept แล้วก็อีก5,000
โอเค ตอนนี้เป็น19,000ครับเตะดินเดนเข้าโซ
10,000
โอเคมีคิว10,000นะครับ อันนี้ 24,000ครับ
อะไรนะครับ อ๋อใช่คือ24
24
แวนมีสอง wave แวนเท่าไหร่
แวน17,000 17,000บวก8,000ก็เท่าเดิมครับ25
ห้า 25ใช่ไหม
ครับผม
อืม เมื่อเลยกี่ใบครับสามใช่ไหม
มือมีอยู่ 3ครับ เดี๋ยวไอ้นี่ดีดขึ้นมาเป็น4
อันนี้ตี10อันนี้ตี24ขอ15,000ใช่ไหมครับ
24 ครับผมขอ15,000
15,000ครับ
โอเคครับดีดขึ้นมือ แวนอยู่25,000ครับผม 1เคาน์เตอร์บาร์เปิดท็อป5ไป
อันเทคเลยครับ
4 5ก็ได้ ข้อ บวก5,000แล้วก็ขอคุกวินครับผม
โอเค
ชึบ25,000ครับ
โอกาสเลยครับ
ตอนนี้บวกตัวละ5,000โอเค ไม่มีบอร์ด
ย่อแวน
ตายแล้ว อันนี้18,000ข้างครับ
โอกาสครับ
ครับผมผ่านแล้วครับผม
เป็นจุ แอนครับ ไปครับเวล วัดข้าม อืม ก็ E A D ขึ้นหน้าครับ พอครับเปิด5 3ไม่เจอ เป็นคน เวลสกิลครับโซบาร์ โอเคหนึ่งไปบายครับ ได้บวกหนึ่ง พอครับ โอเคแบทเทิลเฟสเลย
ครับผม
3 2 จีครับ
13,000 2คลิก
ใช่ครับเป็น3 2 จี
5,000ครับผม
3 2 จีครับ
13,000 2คลิก5,000ครับ
แวน skill ก็ตี counter blast มือคู่ครับ
ครับผม
ผู้เรียคอสองใบครับ
โอเค
skill ใบนี้ครับแถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็ skill ตัวนี้ครับ โอเคหนึ่ง soul blast ไม่ใช่ soul blast เอาการ์ดจากใน drop หนึ่งใบครับไปบายบายครับ ที่เป็น Prism นะ ได้จั่วหนึ่งครับ
ครับผม
แล้วก็บวกอีก10,000
อืม
โอเค van จะตีอยู่ที่283ได้ครับ
283ได้ ถ้ากาดแวนก็ไม่รอดข้างข้างเท่าไรมั่งครับ
ข้างนี้20,000 28,000ครับ บวก boost ด้วย ข้างนี้2836ครับ
36แวนปล่อยเลยครับ
เป็นปล่อยเช็คครับฮิวฮิวได้พลังให้ข้างนี้ครับ
ครับผม
พลังให้ข้างนี้ second check ครับที่ van พลังให้อีกข้างนี้ครับ
ครับผม
first ครับไม่มี trigger ครับสองทีครับเชิญเลย
2แดมครับ ไม่มี ไม่มีตายแล้วครับผม
โอเคครับ GG
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม